สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ 2 เมษายน 2565 คลิปนี้เป็นคลิปก่อนนอนครับ มาเล่าข่าวให้กับพี่น้องชาวนาฟังครับ ชาวนาครับ การจ่ายเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวยังมีการจ่ายอย่างต่อเนื่องนะครับ งวดที่ 25 แล้วนะครับ ไปชมและฟังรายละเอียดครับ เมื่อวันศุกร์ที่ 1 เมษายน 2565 ก็คือเมื่อวานนี้ครับ ได้มีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงข้าวนะครับ เพื่อชดเชยส่วนต่างให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวงวดที่ 25 นะครับ งวดที่ 25 เนี่ยน่าจะเป็นพี่น้องชาวนาภาคใต้นะครับ ที่ระบุวันเกี่ยวข้าวในช่วงนี้นะครับ ภาคอื่นๆน่าจะไม่มีการระบุวันเกี่ยวข้าวในช่วงนี้ ผู้ระบุวันเกี่ยวข้าวตามที่ลงทะเบียนปลูกข้าวไว้ ระบุวันเกี่ยวข้าวระหว่าง 25 ถึง 31 มีนาคม 65 นะครับ เมื่อ 1 เมษายนก็ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาดังนี้นะครับข้าวเปลือกหอมมะลิครับไม่มีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและก็ไม่มีการชดเชยส่วนต่างแล้วนะครับ เนื่องจากสิ้นสุดฤดูการเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ ในขณะที่ข้าวชนิดอื่นๆมีดังต่อไปนี้นะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลิครับนอกพื้นที่ ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงตันละ 12,354 บาท 29 สตางค์รัฐบาลต้องชดเชยส่วนต่างตันละ 1,645 บาท 71 สตางค์นะครับ แล้วก็ข้าวเปลือกหอมปทุม ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงตันละ 11,161 บาท 95 สตางค์รัฐบาลไม่ต้องชดเชยส่วนต่างกับข้าวเปลือกหอมปทุม เนื่องจากราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง สูงกว่าราคาประกันรายได้นะครับ ข้าวเปลือกเจ้าครับประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงตันละ 8,755 บาท 21 สตางค์รัฐบาลต้องชดเชยส่วนต่างตันละ 1,244 บาท 79 สตางค์ครับสำหรับข้าวเจ้า ข้าวเปลือกเหนียวครับประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาตันละ 9,530 บาท 60 สตางค์รัฐบาลต้องชดเชยส่วนต่างตันละ 2,469 บาท 40 สตางค์นะครับ ก็สรุปงวดที่ 25 เกษตรกรชาวนาไม่ได้เงินส่วนต่างก็คือข้าวเปลือกหอมปทุมธานีเนื่องจากประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมา สูงกว่าราคาประกันรายได้ นอกจากนั้นไม่ว่าจะเป็นข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ ข้าวเจ้า ข้าวเหนียวได้รับเงินส่วนต่างครับ โดยการได้รับเงินส่วนต่างจะได้รับการโอนในวันพุธสัปดาห์หน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ